คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมเจอกับปากีสถานเอราวัณพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูครับเดินเข้าไปจะผ่านซ้ายได้หรือเปล่าครับ แข้งขวาครับพยายามเดินเบียดเดินติดตัวแล้วครับเจอแข้งซ้ายของ เพชรมงคลก็คอยติดเบรกเอาไว้ครับตัวเองเดินเข้าไปก็มีลูกถีบนำด้วยนะครับปากีสถานครับเจอลูกถีบของเพชรมงคลมาก่อนครับ เจอแข้งซ้ายครับเพชรมงคลปากีสถานเดินเข้าไปเจอถีบไว้
นี่ครับ ว่าแก เดินติดเดินเบียดเข้าไปโอ้โหแต่ว่าซ้ายนี่แหละครับ มาซ้ายล้วนๆเลยครับแดงเพชรมงคลซ้ายจากระยองอ่าเดี๋ยวดูครับ มาหลุดหลุดหลุดอือหือขยับเดิน เดินไปชิดเข้าไป มาไฟแดงก็โอ้โหทีมงานแข็งโป๊กเลยครับมีทั้งพี่ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณพี่สามารถพยัคฆ์อรุณและผู้ฝึกสอนอีกหนึ่งท่านนาลานครับสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์เจ้าของฉายาไอหมัดสักเหล็กมีคุณโยชิสุภเศษครับสนับสนุน ส่วนฝ่ายน้ำเงินพี่แอดพี่แอดสันป่าตองครับแล้วก็คุณพรโอทีสนับสนุนอยู่อือหือดูครับ มาดูมาถึงตรงนี้นี่เข้มข้นเข้มข้นแล้วนะคุณออสนะ
วัดฝีมือวงนอกกับวงในแหละครับวงนอกก็เป็นเกมของเพชรมงคลแน่ครับส่วนในนี่ปากีสถานก็โชว์ให้เห็นหลายจังหวะแล้วมีลูกขวางน่ากลัวครับเตะขวาแรงด้วยครับอ่ะติดตัวพยายามจะเดินชวนทะเลาะครับนี่เป็นรุ่นใหม่นะครับของค่ายมวยเอราวัณครับโอ้มาโดนแข้งไปยืนกันใกล้ๆครับช่วงท้ายปลายยกที่สามครับ
นี่ครับหาช่วงยกสี่ นี่ครับแหมีกำปั้นโอ้โหแต่ว่านี่ครับแหปากีปากีสถานเดินเบียดติดชิดเข้าไปใน ในจับมัด กระชากกระตุกมา ยกตีไป อาจารย์ธีรวุฒิดึงแกะแยกออกมาก่อน
ต้องผลักออกไปครับเพชรมงคลเพราะว่าในนี่ปากีสถานโอ้โหเหนียวแน่นหนึบแล้วแกก็แข็งแรงนะครับอ่ามีบวกหมัดเข้าในเข้าในอีกแล้วครับขวางอยู่ไหมปากีก็พยายามจะขึ้นคอครับอ้าวเสียบมาขวางน่ากลัวมากครับอ้าวล็อกมาตั้งไว้เสียบเนี่ยครับแกมีลูกโอ้โหเนี่ยครับขวางแล้วฟันด้วยครับ
โอ้จังหวะขวางดูครับแม่มีศอกสลับตลอดครับไม่พูดไม่จาครับเดินเข้าหาต่อเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเอาเจอแข้งมาก่อนเทไปเลยครับปากีสถาน ถีบไว้ก่อนครับ แทงเข่าซ้ายคืนมาเพชรมงคล วงในเสียบไปเสียบคืนแทงเข้าไปแทงคืนมา สับเข้าไปด้วยครับจังหวะเตะแทงเข่าซ้ายครับ ตีเข่าขวาขึ้นมา อ่าในในต่อในครับในต่อในเด้งมา เพชรมงคล
อือหือ อ้าวนี่ครับ มาดูครับมาในก็ใช้ย่อยแดงอ้าวโอ้โหแต่ว่าดูมาคออยู่ไหนคออยู่ไหนเพชรมงคล โอ้โหมัดโฮมยังไงอือหือติดมุมติดมุมติดมุม
ออกมายกสุดท้ายเพชรมงคลก็คึกเลยครับเพราะว่าอัดฉีดนี่หลายกำปั้นเลยครับขยันออกนี่อะไรก็เป็นไปได้ครับนี่คือมวยมันสนั่นเมืองครับ แต่ว่าปากีก็ยืนจังก้ายืนปักหลักใกล้ๆครับ ยืนวัดอาวุธกันขยับหาช่องเจาะออกไม่ออกครับถีบขวาไปทีนึงครับ
ขยับเข้ามาครับเจอแข้งซ้ายของเพชรมงคลนะครับ วงในต่อครับปากีบอกของชอบเลยครับ พยายามฟัดพยายามลัดครับเอาเตะขวาไป เพชรมงคลก็ ขยับแล้วทำหรือเปล่าแล้วครับเอาถีบขวาไว้ครับ
นี่ครับฝ่ายน้ำเงินก็บังลีครับเดินขึ้นไปรับสิทธิ์ลักเจ้าปากีสถานกรรมการหันมาชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับวันนี้ปากีสถานเอราวัณ